จะบอกว่าตอนนี้คือเราทำอะไรไม่ถูกเลย เป็นหม้อหุงข้าวที่ชีวิตนี้ยังไม่เคยหุงข้าว ตอนนี้ก็คือโล่งนะคะ ยังไม่มีอะไร ทุกคนก็จะเห็นให้ทีวีหรอกทัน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 
ตักมือ
ตักมือเพราะว่ามันน้อย
อ๋อขายแย่เราก็กิน20 บาท
สวัสดีค่ะ ทุกคนจะบอกว่าตอนนี้คือเราทำอะไรไม่ถูกเลย คือวันนี้เป็นวันแรกที่เราย้ายของเข้ามาอยู่ในหอนะคะ ซึ่งสภาพ ห้องตอนนี้ก็คือ เดี๋ยวให้ดูกันชัดๆห้องตอนนี้คือแบบ มันยังจัดไม่ถูกอะทุกคนเข้าใจปะเดี๋ยวให้ดู เห็นแล้วใช่ปะ ทำไมหน้าเหลืองจัง สภาพตอนนี้คือหาของอะไรไม่เจอเลย คือมันแบบ ได้ยินเสียงไหมเขาน่าจะทำของกินแน่เลยอะ หิวแล้วตัวตรงนี้ทุกคนมันงงมากเลยตอนนี้ก็คือกำลังจัดของกันอยู่นะคะ ตอนนี้คือหาอะไรไม่เจอเลยทุกคนคือแบบเอา ทุกคนสวยไหม นี่เขาจะเป็นแก้วแบบ เป็นแก้วอะ แล้วประตูโอ้ จะบ่นว่าประตูก็คือเปิดยากไม่ใช่จ้า แล้วดู เขียนชื่อนะ วาย เฮ้ย เรานึกว่ามันเป็นฝุ่นอะ ป๊าด น้ำออกไหม ออก โอเค เลิศ อันนี้ก็ เป็นพวกสำเร็จครัว อันนี้เป็น เป็นหม้อหุงข้าวที่ชีวิตนี้ยังไม่เคยหุงข้าว ถามว่าจะรอดไหมคอยดู EP ต่อไปแล้วกันนะคะ ตอนนี้ก็คือโล่งนะคะ ยังไม่มีอะไร มีแค่ไข่แล้วก็มีน้ำเปล่า แล้วก็แอปเปิลเอาอันนี้ใส่ ว้าย มีเครื่องทำไอ้นี้ด้วยอ่ะ มีเครื่องทำน้ำแข็งด้วย โอเคเลย เจอเลยกับนรกแตก ครัวนรกแตกของดิฉัน เจอเลยค่ะ เข้าไปทั้งถุงเลยปะ โอเคทุกคนแค่นี้แหละ โอเค ตอนนี้เราก็จัดห้องอะไรน่าจะโอเคละ ใช้คำว่าโอเคละละกัน เพราะว่าเราอาจจะจัดของแบบไม่เก่งเท่าไหร่อะไรอย่างนี้ แต่ก็ให้มันอยู่ในจุดๆของมันอะอะไรอย่างนี้ โอเคมารีวิวห้องกัน อันนี้นะคะ หลังจากที่เราเข้าห้องมาใช่ปะฝั่งซ้ายมือของเราก็จะเป็นจำพวกรองเท้าที่ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเอามาทำไมเยอะแยะอะทุกคน เพราะว่าคู่ที่เราใส่ไปแบบมหาลัยบ่อยๆใช่ปะคือคู่นี้ คู่นี้คู่เดียวเท่านั้น คู่อื่นคือไม่ได้ใช้เลย แล้วก็อันนี้ก็ใส่ไว้เวลาแบบอยู่บ้านอะไรอย่างงี้ แค่สองคู่อะแล้วแบบแกจะพามาทำไมมันเยอะแยะก็ไม่รู้ ฝั่งนี้ปุ๊บทุกคนก็จะเห็นอะไรที่มันแบบอลังการ <laughs> คืออันนี้อ่ะมันจะเป็นประตูไม่ใช่ มันจะเป็นตู้เสื้อผ้าแบบมโหฬารทุกคน คือมันใหญ่มากนะตู้เสื้อผ้า แล้วมันก็สามารถแบบปิดอย่างนี้ได้ แต่เราไม่กล้าเลื่อนอ่ะ เดี๋ยวมันพังเนาะ ไม่ต้องดีกว่า เราเปิดแบบเดิมดีกว่า ตู้เสื้อผ้านะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้ก็คือติดเพดานเลย แล้วก็เป็นกระจก เป็นกระจกแบบนี้นะคะ แล้วก็นี่มันจะมีชั้นวางชั้นหนึ่ง แล้วก็มีราวแขวนเสื้อ มีที่ตั้ง แล้วก็แบบนี้ก็คือมีทั้งหมด 1 ช่อง 2 ช่อง 3 ช่อง ถัดไปก็จะเจออันนี้เป็นที่รีดเสื้อ ส่วนอันนี้อ่ะเราตั้งไว้ให้มันเป็นโต๊ะเครื่องแป้ง ก็จะมีจำพวกแบบว่าอุปกรณ์แต่งนุ่งแต่งหน้าเอยอะไรเอยลิปสติกอะไรอย่างนี้ก็ประมาณนี้ทุกคนมันเป็นโต๊ะนะ เป็นโต๊ะหนึ่ง แล้วก็มีเก้าอี้ ถัดไปปุ๊บทุกคนก็จะเห็นเตียงนอน อันนี้ 5 ฟุต ถ้าจะไม่ผิดนะ 5 ฟุต แล้วก็อันนี้ก็คือเราปูเองนะคะ อันนี้ก็คือพามาจากบ้านนะ เขาไม่ได้ให้มาแบบนี้นะ อันนี้ก็พามาจากบ้านเอ้ย อันนี้เมียของเรา พามาจากบ้าน อันนี้ก็พามาจากบ้านนะคะ ถัดไปฝั่งขวามือ หลังจากที่เข้าประตูมาใช่ปะ ก็จะเห็นทีวี ให้ทีวี แล้วก็อันนี้ก็ทิชชู่จัดเอง ก็จัดเองเหมือนกัน ในส่วนอันนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของเครื่องครัวละ อันนี้จะเป็นหม้อหุงข้าวที่เกิดมา 19 ปียังไม่เคยหุงข้าวเลย แต่ว่านี่แหละตอนนี้แหละเรากำลังจะ ฝึกการทำอาหารแล้วนะคะ มันต้องฝึกอะทุกคน เพราะว่า นาก็ซื้ออันนี้มาให้ละ ซื้ออันนี้มาให้ละ ซื้อทุกสิ่งทุกอย่างมาให้แล้ว เราต้องทำกินเอง มันจะได้แบบว่าช่วยประหยัดอะไรอย่างนี้ ก็มีหม้อหุงข้าว มีน้ำมัน น้ำปลา สามแม่ครัว ข้าวสาร ก็อันนี้นะคะ เป็นขนมที่พามา เป็นขนมทิชชู่ ในส่วนอันนี้ก็คือจะเป็นตู้เย็นนะคะ เป็นตู้เย็นที่เขาให้มาด้วย เปิดมาปุ๊บ ฝั่งประตูก็จะมีไข่ที่เพิ่งไปซื้อมา แล้วก็มีน้ำเปล่า น้ำเปล่า น้ำเปล่า น้ำเปล่าที่ขาดไม่ได้เลย แล้วก็จะมีพวกขนมนะคะ นี่เป็นแอปเปิล มีขนม ขนม ขนม ในส่วนของฝั่งนี้ก็คือจะเป็น ขนมเหมือนกันนะจ๊ะ อุ้ยมันเย็นเร็วมากเลยอะเพิ่งใส่ตะกี้เอง เย็นเร็วมากเวอร์ ปิด อันนี้จะเป็น ในส่วนของไม้กวาดจ้า เป็นไม้กวาดแบบ เขาเรียกไม้กวาดอะไรอ่ะ ไม่ใช่ไม้กวาดดอกหญ้านั่นแหละ แต่มันเรียกไม้กวาดอะไรไม่รู้ทุกคนนั่นแหละ ตามที่ทุกคนเห็นเลยนะคะ ถัดไปปุ๊บ ปิว <laughs> อันนี้คืออะไรทุกคน sorry เราควรเอาอันนี้ มาตั้งบนนี้ แต่เดี๋ยวแล้วกันเนาะ แต่ว่าเรายังไม่ได้ทำอาหารทุกคนไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ถัดมาปุ๊บ ทุกคนจะเห็นเป็นโซนนี้กันก่อน ลืมรีวิวโซนนี้ ก็คือเขาจะมีโต๊ะอยู่สองฝั่งนะคะ ก็คือฝั่งนี้หนึ่ง ฝั่งนี้หนึ่ง ฝั่งนู้นก็คือเป็นฝั่งแบบพวกแบบโซนแต่งหน้า ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกแบบโซนเรียนละ อันนี้คือไม่ใช่ว่าอ่านเนี่ย มันเป็นหนังสือที่เราจะขาย แต่ว่าเรายังขายไม่ออกก็เลยพามันมาด้วย เพราะว่ามีคนซื้อก็เลยแบบว่าจะได้จัดส่งอะไรอย่างนี้ ใครสนใจก็ทักมาได้นะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นดอกไม้เพื่อแบบว่าเพิ่มสีสันอะไรอย่างนี้ นี่จะเป็น iPad อะไรเนี้ยค่ะ ก็ประมาณนี้เลยทุกคน โซนล่างนะคะ เป็นเจ้าตัวจิ๋วของเราที่อยู่กับเรามาตั้งแต่อยู่บ้านญาติอะพกน้องมาด้วยนะคะ จะได้ช่วยประหยัด นี่ แล้วก็จะมีเก้าอี้เขาให้ด้วย แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นผ้าขนหนู ต่อไปนะคะ ถัดมาปุ๊บ เปิดก่อน เปิดก่อน โอเค เปิดละ ทัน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  มาปุ๊บ มาในส่วนของโซนห้องน้ำกันบ้าง เข้ามาปุ๊บ เจอคนสวยก่อนเลย เฮ้ย ใช่หรอ ปิดก่อน เข้ามาปุ๊บนะคะ นี่ก็คือ โอ้โห เสียงกลองมากเวอร์ แล้วทุกคนจะได้ยินเสียงแบบไหนอะ เข้ามาปุ๊บนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของสกินแคร์นะคะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็น เกี่ยวกับ การล้างหน้าเช็ดหน้าอะไรเอ่ยคือชอบตรงนี้มากทุกคนคือมันสามารถที่จะตั้งของได้แบบเยอะมากเลยดูดิเราสามารถตั้งของได้แบบโหเยอะมากเลยอะ ชอบอันนี้เยี่ยม ถัดไปก็จะเป็นโถส้วมแบบนี้ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นโซนอาบน้ำเนี่ยก็จะมีพวก ครีมอาบน้ำยาสระผมครีมนวดต่างๆแปรงสีฟันอะไรอย่างนี้แล้วก็เขาก็จะมีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วย แล้วก็มีราว ถัดไปอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของระเบียงข้างนอกฉันต้องเปิดสินะมันเปิดยากมากเลยอะ ก็ไม่ยากนี่หว่า เปิดปุ๊บทุกคนจะเจอวิวแบบ ทุกคนจะเจอวิวเมืองอะ เป็นวิวที่ทุกคนอาจจะไม่ได้ยินเสียงเราก็ได้เพราะว่ามันเสียงดังมากทุกคนแล้วไหนโมเราวะ ทุกคนไหนโมเราอะอ๋อนู่นไงโมเราอยู่ฝั่งนู้น ทุกคนเห็นปะ โมเราอยู่ฝั่งนู้นนะคะ มารีวิวโซนนี้กันบ้างอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของโซนล้างจานนะคะอันนี้ก็น้าซื้อมาให้ด้วยขอบคุณนะคะอันนี้ก็จะเป็นแก้วน้ำกระบอกน้ำ จานชามตะหลิว ช้อนส้อมมีด ตั้งแบบนี้ มีสไลด์อันนี้เป็นเกี่ยวกับ ผงซักฟอกเอยอะไรเอยนะคะสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะทุกคนก็ให้มาดูการย้ายของเข้าหอจริงๆอ่ะจะทำเป็นแบบว่าจัดของเข้าหอแบบคนเดียวอะไรอย่างนี้แต่ของเราโชคดีที่มีน้าเข้ามาช่วยก็เลยแบบ โอเคผ่อนแรงขึ้นมาเยอะเลยแต่ตอนนี้ก็ถึงแม้ว่าจะมีคนมาช่วยแต่เราก็แบบก็เหนื่อยเหมือนกันแบบยกของอะไรอย่างนี้ตอนนี้ก็ ขอตัวไปพักกันก่อนนะคะสำหรับวันนี้ก็ มีเพียงเท่านี้บ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย